สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมอัปเดต 11.6 มาแล้ว และ NERF BUFF ก็มาแล้ว โอ้โอและตัวเลขจริงๆแล้วครับผมมันมีอะไรบ้างวันนี้เราจะมาคุยกัน ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย และตัวแรกแน่นอนครับผมมันจะต้องเป็นเจ้าเทสนี่แหละ ซึ่งนี่เกราะบางลงครับผมอันนี้ตัวเลขเดิมเลยครับ150,000เหลือ 95,000ใช่ไหมการสร้างเกราะใหม่จาก 20 วิเหลือ 45 วิครับ แต่ว่านี่ force field บางลงเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ซึ่งตอนแรกไม่มีอันนี้นะ จาก 303,000ครับผมเหลือแค่150,000เท่านั้น แล้วการ reload force field ครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่โดนยิงหรือว่าโดน damage ครับ 10 วินาทีก็จะสร้าง force field ใหม่ แต่ตอนนี้ต้อง 15 วินาทีแล้วนะ ว้าว แล้ว cooldown skill ก็ผมลดให้ลงมาเหมือนเดิมเหลือ 13 วินาทีครับ แล้วตัวต่อไปคือเจ้าซอสยูนิตครับผมเลือด 302,000เหลือแค่ 208,000เท่านั้น แต่ว่าเพิ่ม speed ขึ้นมาให้ครับผมจาก 55 เป็น 58 นะ และ cooldown ลดลงให้เหลือแค่ 13 วินาทีครับ แล้วเจ้าซัมโจครับผมแน่นอนเลย เพิ่มเลือดให้ทำไม <laughs> เป็น 250,000นะ แต่ว่า damage จากป้อมปืนก็ลดลงมาเหลือ 5,000 ครับ ป้อมปืนอ่ะรัวขึ้นนิดนึง แต่ว่าความแม่นยำของปืนเนี่ย 50%หายไปครับ คือยิงโดนครึ่งหนึ่งไม่โดนครึ่งหนึ่งอู้หูอันนี้ คือผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคเว้ย และการกินพลังมากขึ้นตอนหายตัวเนี่ยผมก็จะบวกขึ้น 100%เลย ถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือเราจะหายตัวได้แค่ครึ่งเดียวจากตอนเดิมครับ แต่ว่า cooldown skill ก็เพิ่มขึ้นมาให้เป็น 10 วินาทีเช่นเดียวกัน และตัวต่อไปเจ้าคอนดอร์ครับผม เลือดเพิ่มให้ครับเป็น 320,000ใช่ไหมเพิ่ม speed ให้เป็น 57 แต่ว่าเวลาบินเนี่ยยังลดลงเหลือ 10 วินาทีเหมือนเดิมครับผม cooldown skill ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 18 วินาที แต่ว่าการ heal เลือดจาก skill ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 17%ครับผม แต่ว่าไอ้ damage จากลำโพงที่มันยิงไปเนี่ยจะลดลงเหลือแค่ 2,100 ครับผม แล้วก็ยิงไม่รัวเหมือนเดิมไว้ยิง 0.2 วินาทีต่อนัดครับ แล้วก็จะยิงกระจายขึ้นอีก 15%และชุดต่อไปคือสาย heal เลยนะครับผมนี่เลยไนติงเกลครับเพิ่มความเร็วให้เป็น 62 heal เลือดได้มากขึ้น 12,000 ใช่ไหมและการลด damage หรือว่าทำให้ศัตรูปืนแดงปกติศัตรูจะโดนลด damage ลงไป 75% แต่ตอนนี้จะลดเหลือแค่ 60% นะ แต่เอาจริงอันนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ skill ครับไอเม็ดที่ยิงไปเนี่ยจะมี damage อยู่ 6,250 ครับ และหมอเมนเดอร์เพิ่มเลือดขึ้นมาเป็น 210,000 ครับผม speed ตอนใช้ skill เพิ่มขึ้นมาให้เป็น 60% คืออันนี้เวลาใช้ skill แล้ววิ่งเร็วน่ารักเลยนะ และความต้านทานตอนใช้ skill ครับผมจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 185 แต้ม เวแลนครับ เพิ่มการ heal เลือดขึ้นมาเป็น 2,500 ต่อครั้งครับผม แล้วก็เพิ่มความต้านทานให้เป็น 50 แต้ม คือมันน้อยมากแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันมีความต้านทานเลย แล้วก็ความเร็วตอนใช้ skill ครับผมจะลดลงจากเดิมเนี่ย 33% เหลือแค่ 15% ครับ ซึ่งตัวเวลาตอนมัน heal ใช่ไหมมันก็จะช้าลงตอนนี้ก็จะ ช้าลงน้อยลง เอ๊ะ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆเจ้าดิมิเตอร์ก็ได้ buff ด้วย ระยะการใช้ skill ครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ย500 เมตรถึงจะสามารถ warp ไปหาเพื่อนได้ใช่ไหมตอนนี้จะเป็น 650 เมตรครับเฮ้ยไกลขึ้นเยอะนะ และลดเวลา cooldown skill ให้เหลือแค่ 14 วินาทีครับผมนี่แล้วเพิ่มการ heal เลือดให้ ซึ่งปกติมันจะมี heal 2แบบคือ heal เรื่อยๆ 4,000ครับ350ครับผมอันเนี้ยและ heal สุดท้ายบึ้มหนึ่งเนี่ยตอนนี้จะ 70,000เว้ย แต่ก็เพิ่มมาแค่ 2,000 <laughs> นะแต่ว่าไอ้ดิมิเตอร์มีการ heal เลือด 2 แบบครับผม และต่อไปเจ้าฟาฟเนี่ยครับอันนี้เพิ่ม damage skill ให้จาก 1,300 เป็น 1,500 ครับ และการเพิ่ม damage จากโล่ตอนที่มีคนยิงโล่ม่วงมาเนี่ยบวกให้อีก 20%แล้ว cooldown skill ครับผมจะลดลงเหลือแค่ 18 วินาที แต่ 18 วินาทีเอาจริงก็ยังโคตรนาน เหลือสัก 15 วิก็ยังได้นะเจ้าฟาร์มเนียเนี่ยสำหรับเจ้าฮอกครับผมสะท้อน damage เพิ่มเป็น 60%เวลาของ skill ครับผมก็จะบินนานขึ้นอีก 2 วิเป็น 10 วินาทีครับสำหรับเจ้าเซราเพิ่มเลือดให้เป็น 203,000 damage จาก skill เนี่ยเป็น 1,380 ครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วตอนใช้ skill ให้อีก 60%และต่อไปคือเจ้าหมาครับผมจะเพิ่มโล่เหลือง Aegis ให้เนี่ยจาก 106,000 เป็น 120,000 ครับผมและป้อมปืนที่ยิงใครไม่ค่อยโดน แต่ก่อนก็ไม่โดน ตอนนี้ก็ยังยิงไม่โดน <laughs> เพิ่ม damage ให้เป็น 2,750 ครับผมแล้วก็ความเร็วตัวใช้ skill เนี่ยจะบวกให้จากความเร็วพื้นฐานให้อีก 25%ครับส่วนเจ้าสติทแหมเพิ่มเลือดให้เป็น 420,000 ครับผมแต่ว่าความเร็วแล้วก็เวลา skill ไม่เพิ่มให้แล้วนะ ตัดออกไปแล้วปะโถเสียดายเลย แล้วเรามาดูไททันกันบ้างดีกว่าครับผมและแน่นอนว่าตัวแรกจะต้องเป็นเจ้าแอตลาสครับลดเวลาโล่ม่วงอันนี้ต้องปรบมือ จากโล่ม่วง 12 วินาทีจะเหลือแค่ 7 วินาทีครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นเว้ย คือ 12 วินาที cooldown skill ก็ 12 วินาที โล่หมดกระโดดก็มีโล่อีก อันนี้มันไม่ได้จริงๆเว้ย แต่ว่าเพิ่ม damage อาวุธในตัวให้เป็น 65,000 ครับผม แล้วก็นักบินคนนี้เลยเชฟบรอยครับ เวลาไททันเสียเลือด 15% ตอนแรกใช่ไหมก็จะสามารถใช้ skill ได้ ตอนนี้จะเพิ่มเป็น 40% ครับ แล้วก็ cooldown เนี่ย 30 วินาที ต่อไปคือเจ้าเมาเลอร์จ้า นี่เลยครับผม damage hook คือแดดใช่ไหมแปลงแดดไม่แปลง damage เป็น DoT เนี่ย จากตอนแรกแปลง 4 วินาทีจะเหลือแค่ 2.5 ครับผม ความต้านทาน DoT ก็จะเหลือแค่ 25%และ cooldown skill จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 20 ครับผม ซึ่งจริงๆ มันจะต้องเป็นสีแดงแหละก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิม <laughs> แล้ว skill Dark Light เว้ยไอ้ skill ชูมือที่มีรัศมีมืดๆใช่ไหมตอนแรกจะลดระยะอ่ะไม่ลดแล้วยัง 200 เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าบวก slow down ให้ 25% Death Mark บวกให้ 12.5%แล้วก็ cooldown skill ลดลงเหลือ 13 วินาทีครับผม แต่ว่าค่านักบินเนี่ยลดค่า DoT ลงมาจาก 20 ชั้นใช่ไหมจะเหลือแค่ 10 ชั้นเท่านั้นครับ แล้วเลือดหายไป 200,000 <gasps> จาก 820,000 เหลือแค่ 660,000 เท่านั้นเองครับผม และความเร็วก็จะลดลงมานะ จาก 42 เหลือ 40 ครับ ต่อไปเจ้าธนูลูกรักของเรา ก็ยังโดนเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าเพิ่มเลือดให้ จาก 550,000 ครับผมเป็น 650,000 นะแต้มต้านทานเพิ่มให้อีก 20 แต่ damage ธนูก็ยังลดเหมือนเดิมครับผมจาก 20,000 เหลือแค่ 17,000 เท่านั้น damage โบนัสครับจากยิงซ้อนๆกันไปมันจะยิงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมจาก 20% จะเหลือแค่ 10% ครับแล้วถ้าเกิดเรายิงไกลกว่า 700 เมตร ปกติจะยิงโคตรแรง คือยิงแรงขึ้นอีก 60% ครับซึ่งตอนนี้จะเหลือแค่ 20% เท่านั้นเอง ก็ได้โบนัสก็คือโบนัสอย่าไปเรียกร้องมาก <laughs> และไอเฟลครับผมตอนบินอาจจะมีเลือดทิปให้ 240,000 ครับลด damage จากอาวุธ 2 ปืนที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยจากเดิมแรงกว่าปกติ 25% ตอนนี้จะเหลือแค่ 10% เท่านั้นเองครับส่วนเจ้าลุกหลุดว่ะ คนที่ใช้ลุกอยู่ก็สบายใจได้นะครับผมว่าจะไม่โดนอะไรแล้วซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยมันลดแต้มต้านทานแต่ว่าเพิ่ม speed ให้ มันจะดีไหมอ่ะ <laughs> ซึ่งตอนแรกผมว่ามันเงินดูอันเนี้ยไอเลขชุดนี้มันโอเคเว้ยแม้ว่าแต้มต้านทานลดแต่ว่า speed เพิ่มไง แต่ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยอินทราครับผมนี่ลดเลือดครับ จาก 670,000 เหลือ 600,000 ครับผมแล้วก็ speed เพิ่มให้จาก 48 เป็น 50 ลาโซ่ครับผมลดระยะเลยจาก 260 เมตรเหลือแค่ 200 เมตรเท่านั้นถึงจะสามารถลิงก์ใส่ศัตรูได้ และนี่ cooldown ครับผมเพิ่มขึ้นมา 14 เป็น 17 วินาที แต่ว่าความสามารถเนี่ยลดการ heal ได้ลด damage slow down เนี่ยถูกตัดออกไปครับผม และวิปัสสนาคือหายตัวตัวแดงๆอะนะจะเพิ่มจะ cooldown 14 เป็น 17 เว้ยแต่ว่าที่บอกว่าจะเพิ่ม speed ให้เป็น 30% ไม่เพิ่มแล้วนะแฮ่แฮ่แฮ่ และต่อไปคือเจ้าโนเดนครับผมตอนนี้เนี่ยแต้มต้านทานตอน heal จะบวกให้อีก 70 แต้มครับ heal เพื่อนได้ 2% heal ตัวเองได้ 21,000 ไม่ได้แล้ว แต่ว่าเจ้าลูชดอครับผมนี่ไม่สะท้อน damage ตอนกระโดดเหมือนเดิม <laughs> ส่วนนี่อัญชลังก้าดิ cooldown skill ตัวแดงอาจจะ 17 เหลือ 15 วินาทีครับแต่ว่าการเพิ่ม damage skill full power ก็ไม่เพิ่มแล้วนะถูกตัดออกไปครับแย่เลยแล้วตัวต่อไปคือ Ultimate Arthur ครับผมนี่ยังลดเลือดอยู่จาก 600,000 เหลือ 403,000 ครับแต้มต้านทานนี่คือเจ็บปวดมากๆจาก 180 เหลือแค่ 80 น้อยเกิน speed ก็หายไปครับผมจาก 53 เหลือ 43แต่ว่า damage กระแทกก็หายไปเช่นเดียวกันเหลือแค่ 40,000 ครับ cooldown skill กระแทกก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 10 วินาที แต่ว่าเพิ่มแรงกระแทกให้นิดนึงคือกระเด็นไกลขึ้นอีก 33% ครับผมส่วน Ultimate กลอมเนี่ยแล้ว damage หายไปแล้วแต่ว่ายิงยังห่างกันเหมือนเดิมครับผมจาก 1 วินาทียิงครั้งหนึ่งเป็น 1.5 วินาทียิง 1 ครั้งครับผมแต่ว่าเพิ่มประจุให้ครับผมเป็นยิงได้ 16 ครั้งครับแล้วก็ skill ของตัวนี้ของไททันใช่ไหมฮิวเลือดได้ครับผม 40,000 ตอนนี้จะเหลือแค่ 10,000 เดียวครับผม อันนี้ก็จริงๆอ่ะไอ้เจ้าอาเธอร์เนี่ยมันเน้นโล่หน้าครับผมอาจจะไม่ได้เน้นแต้มต้านทานมาก ยิงตูดอะเข้าเต็มๆมาตอนนี้นะ และตัวต่อไปครับผม และเจ้าซอสยูนิตครับผมนี่เพิ่มเลือดให้ครับจาก 350,000 เป็น 370,000 speed ก็เพิ่มให้ครับผมเป็น 60 ไมล์ครับเวลาตอนฟันเนี่ยมันก็ยังน้อยเหมือนเดิมครับผมเป็น 3.5 วินาที แต่ว่าความเร็วตอนที่มันบินอยู่ใช่ไหมบวกให้อีก 60%จากความเร็วพื้นฐานครับและความเร็วที่ตอนฟันลงไปฟันแล้ววิ่งตามจึ๊ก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 ใช่ไหมเร็วขึ้น 220%ครับผมอันนี้คือก็โอเคศัตรูก็จะหนียากขึ้นเลยแหละ และ Ultimate Lead ครับผมเลือด โอ้โห ลดลงเหลือ 200,000 อันนี้น้อยมาก แล้วก็การส่ง damage ที่เราลิงก์อยู่ใช่ไหมเราโดนเท่าไหร่ตอนแรกอะครึ่งหนึ่งส่งให้ศัตรูที่เราลิงก์อยู่ครับผม 50%ตอนนี้จะเหลือแค่ 38% ครับผม แล้วก็เวลาของ skill เนี่ยจะเหลือแค่ 7 วินาที cooldown skill จะลดให้มาครับผมจะเหลือแค่ 12 วินาทีครับ cooldown แป๊บๆนึงก็น่าใช้ได้แต่ลดลงไปแค่ 2 วิเองนะ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต้มต้านทานตอนใช้ skill จากกึ่งกึ่งอมตะครับผม 900 แต้มจะเหลือแค่ 600 แต้มครับ และนักบินของเจ้าหลีครับผมมันจะทำให้เจ้าหลีเด cooldown skill เร็วขึ้น 15%ใช่ไหมตอนนี้จะเหลือแค่ 10%ครับ ต่อไปเป็น Ultimate Griffin ครับผมคือเวลากระโดดเนี่ยมันจะยิงแรงขึ้น 20%ตอนนี้จะเหลือแค่ 10%ครับผม และเวลาการเพิ่ม damage ตอนกระโดดเนี่ยจะเหลือแค่ 5 วินาทีครับ แล้วก็ skill blind ครับคือเจ้ากิฟฟินเวลากระโดดเนี่ยเวลาใครยิงมันก็จะ blind ใช่ไหมจะ blind แค่ 3 วินาทีครับแล้วก็ cooldown skill จะเหลือแค่ 12 วินาทีอ่ะ12 วินาทีกระโดดได้ครั้งหนึ่งก็ถือว่านานอยู่นะ และ Ultimate Bender ครับผมจะเพิ่มการฮิวเลือดให้จาก 9,600 ครับผมเป็น 1250 แล้วก็ cooldown ลดลงมาให้อีก 2 วินาทีเหลือ 13 วินาทีครับ และการเพิ่ม damage ซึ่งปกตินะหุ่น Mark 1ใช่ไหมจะไม่ได้เพิ่ม damage Mark 2ก็จะเพิ่มให้ 15%แต่ว่าตอนนี้จะเพิ่มให้เป็น 30%เลย และ Ultimate Distria น้อยสุดน่ารักของเราครับผม เพิ่มเลือดให้จาก 202,000 เป็น 204,000 ครับ และเพิ่ม speed ตอนใช้ skill ให้จาก 60%เป็น 120%คือตอนนี้เวลาใช้ skill ทีนี่วิ่งโคตรจี๊ดอะ Ultimate ฟูจินครับเพิ่มเลือดให้เป็น 145,000 ครับ Ultimate Spectre เวลากระโดดจะหายตัว 4 วิจะเพิ่มให้เป็น 5 วินาที และ cooldown จาก 14 วินาทีจะเป็น 12 วินาทีครับสำหรับเจ้า Ultimate Spectre และ Ultimate Invader ครับผมเพิ่ม speed ให้จาก 47 เป็น 50 อันนี้ก็ยังถือว่าช้าเปล่าวะ <laughs> แล้วก็เพิ่มแต้มต้านทานให้ตอนเวลาเราใช้ skill ครับผมจาก 50 แต้มเป็น 60 แต้มครับ และ Ultimate Aris ครับผมเวลากางโล่จาก 4 วินาทีเป็น 5 วินาที และเวลายิง skill ตอนจบ skill เนี่ยจาก 4 วิเป็น 5 วิเช่นเดียวกันครับผม และต่อไปเรามาพูดถึงอาวุธกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งคลิปก่อนนะผมแยกเป็น 2 อันใช่ไหมวันนี้ผมก็จะรวมไปในคลิปเดียวเลย อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆ และอาวุธเซตแรกครับผมนั่นก็คือปืนไฟเหมือนเดิม damage ก็จะลดลงมา 16% 12% 15%ตามแต่ละขนาดนะ การยิงต่อประจุก็จะช้าลงจาก 0.05 เป็น 0.07 ครับ แต่ว่าเพิ่มประจุให้เป็น 230 และรัศมีก็จะอ้วนขึ้นมาครับผมจาก 7 เมตรเป็น 8 เมตร และมาควิทุสซาดากูลครับผมเป็นอาวุธความหวังของมือใหม่ เป็นอาวุธราคาถูกไง tier 3 แต่ตอนนี้ damage หายไป 44% 30% เงี้ย แต่ว่า reload เร็วขึ้นครับแต่ว่ายิงกระจายขึ้นนะ ยิงไกลๆอาจจะไม่โดนเต็มที่ครับ 33%และ Avalanche ครับผมเพิ่ม damage ให้เป็น 4,300 ต่อนัดครับ แต่ว่าการ reload ต่อชุดเนี่ยจาก 2 วิเป็น 4 วิ และลดจำนวนกระสุนเหลือแค่ 12 เท่านั้น คือกระสุนหายไปครึ่งหนึ่งเว้ย แรงขึ้นให้นิดนึง แต่ว่ากระสุนหายไปครึ่งหนึ่ง reload นานขึ้นเท่าตัว แต่ว่าสำหรับ Flux ครับผมอันนี้ก็จะถูกตัดออกไปกับการ rebalance ในครั้งนี้นะ และ Redeemer ครับผมลด damage ลงมา 29%เว้ย แต่ว่าอาการยิงต่อชุดก็จะช้าลงห่างกันมากขึ้นเนี่ยเป็น 1.2 วินาทีครับผม แต่ว่าเพิ่มประจุให้จากยิงครั้งละ 4 นัดใช่ไหมตอนนี้ก็จะเพิ่มมาเป็นครั้งละ 5 นัดครับ เพิ่มกระสุนให้เป็น 35 นัด แต่ว่ายิงกระจายเหมือนกันเว้ยคือ 350 ยังกระจายอีกเหรอ 33% ครับผมสำหรับ Ultimate Shock Train เนี่ยเพิ่ม damage ให้มาเป็น 5,620 แต่ว่าลดประจุลงมาจาก 5 เหลือแค่ 4 ครับผม แล้วก็การ reload ก่อนที่จะเริ่ม reload ใช่ไหมเวลายิงจึ้มไปเนี่ยมันก็จะรอ 4 วินาทีเริ่ม reload แต่ตอนนี้จะรอแค่ 3 วินาทีครับ แต่ประจุก็หายไปไง เฮ้ย Puncher ครับผมเพิ่ม damage ให้เป็น 4,200 ครับผม แต่ว่ายิงห่างขึ้นนะ เป็น 0.12 ยิง 1 ครั้งครับผม ลดกระสุนจาก 40 อีกแล้ว เหลือ 20 ครับผม กระสุนหายไปครึ่งนึง damage เพิ่มขึ้นให้นิดนึง ยิงก็ช้าลง แต่ว่าล็อกเร็วขึ้น 45%ครับผม Viper คือยิงต่อนัดเนี่ยจะห่างกันมากขึ้นครับ เป็น 0.16 ยิง 1 นัดครับ การเร่งเนี่ยก็จะหายไป 50%คือเราต้องกดค้างนานขึ้น ถึงจะยิงรัวขึ้นครับผม แต่ว่าเพิ่มการกัดกร่อนให้จาก 134 เป็น 170 และอาวุธ tier 4ครับผม อันนี้เป็นอาวุธรุ่นใหม่เลยนะ ปืนวงโคจรครับผม damage หายไปเยอะเหมือนกัน แต่ตัวใหญ่เนี่ย damage หายไปนิดนึง ลดประจุให้ครับผมจากเดิมยิง 8 นัด ตอนนี้จะเหลือแค่ 4 ครับ RM RML ลด damage 45% 45% คือเยอะโคตรโคตรโอ้โห แล้วยิงก็ห่างขึ้นครับผมจากยิง 0.31 นัดเนี่ยยิง 0.4 ยิง 1 นัดครับ ลดประจุอีกจาก magazine หนึ่งเต็มๆ 20 นัดจะยิงได้แค่ 15 นัดครับปืนไข่มุกครับผมมูควานคิรินนะลด damage ลงไป 25% ครับผม แล้วก็ยิงเร็วขึ้นยิง 1 วินาทียิงครั้งหนึ่งแล้วนะซึ่งตอนแรก1.2 วินาทีถึงจะยิงไปครั้งหนึ่งเวลา reload ครับผมต่อชุดเนี่ยจะเพิ่มเป็น 1.2 ครับ และการกระจายแนวนอนการกระจายแนวตั้งก็เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเพิ่มกระสุนให้เราเป็น 118 ครับผม อันนี้ผมว่ามันก็ดูค่อนข้างที่จะโอเคนะ เพราะว่า damage หายไปแต่ว่ามันสามารถยิงได้รัวขึ้นครับ ปืนลำโพง Growler Screamer Howler ครับผม damage บวกให้ 7%นะ แต่ว่า damage โบนัสตอนที่มันใกล้ๆจะหมดเนี่ยมันก็จะบวกให้ครับ จะบวกแค่ 25% 40% ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะบวกเยอะกว่านี้ เวลา reload ครับผมจาก 0.8 reload เป็น 1.6 วินาที reload ครับ แล้วบวกการกระจายให้อีก 3%คือยิงปกติไกลๆตอนนี้ก็จะไม่ค่อยโดดแล้วล่ะ ตอนนี้บวกให้อีก 3%ครับ แต่ว่าเพิ่มประจุให้เป็น 30 นะ และนี่เฮ้ย หลุดโพสต์ว่ะไอ้ปืนแม่เหล็กดีดีดีอันนี้คือผมชอบ แหมหลุดโผไปไม่โดน nerf แล้วครับ แล้วเจ้า Regulator ก็ยังโดนอยู่นะ ลด damage ครับผมจาก 3,150 เนี่ย จะเหลือแค่ 2,400 ครับผม แล้วก็ damage โบนัสระยะไกล ซึ่งปกติถ้าเกิดเจ้าปืนเนี้ยยิงเกินระยะ 350 เมตรใช่ไหมมันก็จะยิงแรงขึ้น 30%ครับ ตอนนี้จะเหลือแค่ 10%และการกระจายก็จะเพิ่มขึ้น 50%ครับ เพิ่มกระสุนให้ 2 นัดเป็น 22 นัดครับผม Magnetar เพิ่ม damage ให้ครับเป็น 2,260 แล้วก็ reload ลดลงมาเหลือแค่ 4 วินาที แต่ลดกระสุนลงมาเหลือแค่ 10 นัด อันนี้บ้าบอมาก เฮ้ย Prisma ครับผม เพิ่มโบนัสระยะไกลนะ จาก 100%ครับผม damage เท่าตัวเลยจะเพิ่มแค่ 50%ครับ และการ reload ครับผมจากปกติ 1 วิ reload 1ชาร์จจะเป็น 2.4 reload 1ชาร์จ แต่เพิ่มประจุให้ครับผมเป็น 60 และ Ripper ครับผมลด damage ลงมาเหลือ 5,400 ครับ เวลายิงตอนนั้นก็จะห่างขึ้นคือปัง ปัง ปังยิงช้าเลย 0.4 ยิง 1 นัดครับผม แต่ว่าเพิ่มกระสุนให้ที่เขาบอกมา ไม่เพิ่มแล้วนะ <laughs> Trickster Deceiver ครับผม เพิ่ม damage ให้จาก 60 เป็น 75 เฮ้ย เพิ่มจิ๊ดนิดแต่ว่าลดการกระจายให้ 11%นะ เพิ่มกระสุนให้จาก 30 เป็น 36 ครับ แต่ damage ของอันเนี้ยมันน้อยนิดมากๆ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยครับผมมันไม่ได้เน้น damage มันเน้นการกัดกร่อนไงสำหรับปืน slow ครับผมเพิ่ม damage ให้ 10%แต่ว่าการกระจายแนวนอนแนวตั้งเนี่ยเพิ่มขึ้นให้เพียบเลย ในส่วนของปืนไททันครับผมอันแรกเลยคาเซมกับวอยครับเพิ่ม damage ให้จาก 1,600 เป็น 1,700 ครับผม แต่ว่าการยิงเข้าตามเป้าหมายเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ จากถ้าเกิดยิงจากประชิดตัวเลย0เมตรเนี่ยจะเข้า 100%เลยครับ แต่พอศัตรูอยู่ 350 เมตรเนี่ยก็จะเข้าครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่งแหม่ส่วน 500 ครับผมจะยิงโดนศัตรูแค่ 36%แล้วเวลาของ damage ตอน reload ครับผมจาก 0.4 จะเป็น 0.6 และพอ reload เสร็จปุ๊บก็จะยิงแรงขึ้นครับผมจาก 10%เนี่ยจะเพิ่มให้เป็น 20%เลย แต่ก็อย่างว่าเนอะมันยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง การยิงศัตรูมันก็เข้าน้อยลงนะ ผมว่ามันก็ดูโอเคขึ้น มูนินทูกินครับผมอันนี้ลด damage ลงมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เวลา reload จะลดให้เหลือ 6 วินาที แต่ว่าประจุหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมครับผมเหลือแค่ 30 ประจุ แล้วก็การยิงจากปกติจะสามารถช็อตต่อเนื่องได้ 5 ตัวจะเหลือแค่ 3 ตัวครับ Equalizer Arbiter ครับผม damage หายไป 12% 10%สำหรับขนาดหนักนะ และการเพิ่ม damage ระยะไกลจากปกติยิงไกลกว่าเพิ่ม damage 100%ตอนนี้จะเหลือแค่ 60%ครับผม ซึ่งเอาจริงยิงไกลๆมันโคตรแรงอะไททันแบบเลือดฮวบอ่ะตอนนี้ก็น่าจะสัก 50%ก็ได้ <laughs> แล้วเวลายิงครับผมกดยิงเนี่ยปกติ 2 วินาทีถึงจะเริ่มยิงครับ ตอนนี้จะเป็น 1.8 ก็จะยิงได้เร็วขึ้นนิดนึง กดยิงค้างครับผมปกติยิงได้ยาวๆ 12 วินาทีจะเหลือแค่ 9 วิครับ เวลา cooldown คือกดจน overheat ปุ๊บ รอ 4 วินาทีครับ แต่ตอนนี้จะต้องรอ 5 วินาที ต่อไปเป็นปืนเก่าๆหน่อยครับผม วัชระกับมหาวัชระ damage ต่อประจุจะลดลงเหลือ 2,900 ครับผม แต่ว่าเพิ่มกระสุนให้เป็น 17 ครับ ลดเวลา reload ให้เป็น 4 วินาที แต่ว่ากระจายแนวนอน 50% บวกเข้าไป แนวตั้งอีก 25%ครับผม อันนี้ก็ยิงบ้านบาน Striker ครับ damage ต่อประจุจะเหลือแค่ 3,400 ครับผมแต่ว่าเพิ่มประจุให้มันจะดีใช่ไหมอ่ะเป็น 8 ประจุครับผมแล้วเวลาเริ่ม reload ใช่ไหมหลังจากยิงไปปกติรอ 2 วินาทีถึงจะเริ่ม reload ตอนนี้ต้องรอ 8 วิอ่ะ แล้วเวลา reload ต่อประจุครับผมจาก 5 วินาที reload ประจุหนึ่งจะกลายเป็น 7 วินาทีคืออันเนี้ย ประจุก็เพิ่มโหลดก็เพิ่มโอ้โหอันนี้คือนานๆยิงทีเลยนะแต่ก็อย่างว่ามันเป็นอาวุธ tier 3ไว้แล้วมันโคตรแรง damage เนี่ยมันถ้าเกิดเรายิ่งสะสมประจุเยอะๆมันจะยิ่งยิงแรงขึ้นครับเมื่อบวกตามอัตราส่วนไปนะจะยิงแรงกว่ายิงทีละนัดสำหรับปืนลำโพงไททันครับผมเวรอนอีโวลาเนี่ยจะเพิ่ม damage ต่อประจุให้25% กับขนาดใหญ่เพิ่ม 3% เพิ่มให้นิดนึง <laughs> แล้วเพิ่มการกระจาย 43% โอ้โหทำไมต้องยิงกันแล้วบานๆเลยเนี่ยยิงไกลๆนี่แทบไม่โดนแล้วอ่ะเพิ่มการยิงกันต่อนัดครับผมคือยิงกันห่างมากขึ้นเป็น 0.1 ครับลดเวลา reload ให้จาก 8 เหลือ 7 วินาที ต่อไปคือ Lunar Anguisher ครับผมหรือว่าปืนกรดไททันเนี่ยการกระจายแนวนอนการกระจายแนวตั้งก็เพิ่มขึ้นมาแต่เพิ่ม damage DoT ให้เป็น 920 ครับผมและคริสเตนบูลาว่าลดเวลา reload ให้อันเนี้ยดีเหลือ 6 วินาทีครับผมเพิ่มรัศมีให้เป็น 12 เมตรไอ้นี่บาซิลิกส่วนเครสนี่โดนตัดออกไปไม่โดนแล้วนะเพิ่ม damage ต่อประจุให้บวก 9% ครับผมแล้วก็แต่ว่าลด damage DoT ลงมาอ่ะเหลือ 70 ครับแต่นี่ก็ถือว่าโอเค นามบาซิลิกนี่ผมชอบเล่นครับผมมันแรงนะต่อไปเป็นอาวุธ ultimate บ้างครับผมนี่เลย Arm L ครับเป็นตัวเล็กนะ damage เหลือ 4,100 ครับสำหรับ Arm M ขนาดกลางเนี่ย damage เหลือ 6,000 เฮ้ยลดลงมา 900 ได้ Ultimate Shredder ครับผมเพิ่ม damage ให้เป็น 6,100 แต่ว่าเพิ่มการกระจาย 61% คือโคตรกระจายยิงบานมากอะถ้าเกิดศัตรูอยู่เป็นกลุ่มอาจจะโดนหลายๆตัวก็ได้ เราคิดแบบนี้แล้วกันเนอะ Ultimate Scourge ครับผม damage ลดลงมาเหลือ 1,100 ครับ reload เนี่ยบ้าบอว่ะคือไม่ควรเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมไม่เห็นด้วยเลยจาก reload 3 วินาทีเป็น 6 วินาทีครับ damage ก็ลด ไอ้ reload ก็เพิ่มประจุเพิ่มให้เข้ามาครับผมเป็น 55 ประจุนะนี่ดิ Ultimate Turumbas ครับ damage ลดลงมาเหลือ 7,500 และเวลายิงต่อนัด คือ 0.55 ยิงนัดหนึ่งอ่ะนี่คือยิงกันห่างมากเลยครับผม damage โบนัสด้วยเวลาใกล้ๆจะหมดเนี่ยมันจะยิงแรงขึ้น 200% ครับผมตอนนี้จะเหลือแค่ 150 แต่ว่าเพิ่มจำนวนกระสุนให้เป็น 12 นัดครับ damage Havoc ครับผมเพิ่ม damage ให้เป็น 4,200 เพิ่มประจุด้วยเป็น 36 นัดครับผมแต่ว่าเวลายิงต่อครั้งเนี่ยมันก็จะห่างกันมากขึ้นเป็น 1 วินาทีเนี่ยยิงได้ 2 ครั้งครับผมเพิ่มการกระจายแนวนอนการกระจายแนวตั้ง 100% <laughs> แนวตั้งนี่คือยิงบ้านบานและ Ultimate Hussar กระดากูลครับผมลด damage เฉพาะตัว Hussar นะจาก 9,200 เหลือ 8,700 ครับผมแต่ว่าเพิ่มประจุให้จะเป็น 14 นัดจาก 12 ครับแต่การยิงต่อนัดเนี่ยจะห่างกันมากขึ้นจาก 0.5 ยิงครั้งหนึ่งเป็น 0.7 ครับผมและนี่ Ultimate Avenger damage เหลือ 950 ต่อนัดครับผมแล้วเพิ่มการกระจาย 17% Ultimate Vortex ครับเพิ่ม damage ให้เป็น 28,000 reload ก็ลดลงมาให้เหลือ 5 วินาทีครับผม Ultimate Iron อันนี้เพิ่งจะเพิ่มเข้ามาเฉย ลด damage ลงมาครับผมจาก 4,300 เนี่ยเหลือ 3,700 Ultimate ทารานดิ เฮ้ย อันนี้ของใหม่เนี่ยไม่ใช่เหรอ damage เหลือ 5,700 ครับผมจาก 8,100 และนี่ Ultimate Redeemer ครับ ลด damage ลงมาจาก 12,000 เหลือ 11,000 อันนี้ลดลงมา 2,000 เพิ่งจะมาที่โดนกันแล้วเว้ยเฮ้ย แล้วต่อไปก็จะเป็นนักบินที่โดนบ้างครับผมอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับนักบินของ Raptor อ่ะคนนี้ก็จะฮิวเลือดน้อยลงจาก 15% เป็น 10% และอีกคนหนึ่งครับผมก็จะลดเวลา EMP ศัตรูเวลากระโดดลงไปกระทืบปึ้งเนี่ยก็จะจาก 5 วินาทีเหลือ 3 วินาทีครับและนักบินของเราเจอครับผมจะฮิวเลือดน้อยลงจากปกติหายตัวแล้ววิหนึ่งฮิว 1% ตอนนี้จะเหลือแค่ 0.8 ครับและเพิ่มเลือดให้ตอนหายตัวปุ๊บก็จะมีฮิวเลือดให้ก้อนหนึ่งจาก 15% จะเหลือแค่ 5% ครับนักบินของ Dark จะเพิ่ม damage ให้จาก 10% เหลือแค่ 7% ครับผมนักบินของ Sword Unit ปกติจะคิวตอนศัตรูเลือด 15% ตอนนี้จะต้องเหลือ 12% ถึงจะสามารถคิวได้ทันทีครับผมและนักบินหยางลีของไททันครับผมจะไม่สามารถใช้ skill หลักได้ในไททันที่มาก่อนอัปเดต 11.5 ซึ่งตอนแรกเขาก็ระบุชื่อมาเลยว่าตัวอะไรบ้างครับผมแต่ตอนนี้อะไรที่มาก่อนอัปเดต 11.5 เนี่ยไม่ได้แล้วนะนักบิน auto ครับผมคนนี้สามารถใช้กับ RMM RML ได้ทำให้ RMM RML เนี่ยยิงรัวขึ้นได้ครับซึ่งต่อไปก็จะเป็นโดรนนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถหยุดดูได้เพราะว่าผมก็อธิบายไปแล้วความสามารถต่างๆที่โดน nerf โดน buff ไปก็ยังเหมือนเดิมนั่นเพื่อนดูคลิปก่อนได้ <laughs> ต่อไปเป็นยานแม่นั่นเพื่อนคือทุกอย่างมันก็ยังประมาณเดิมแหละแต่ว่าโฟเซนสคอนกับพาราดินเนี่ยหลุดไปไม่โดนแล้วถือว่าโอเคนะและความสามารถของโมดูลไททันกันต่างๆก็ยังเหมือนเดิมครับผมเพื่อนๆก็ลองหยุดดูได้ครับว่าอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรบ้างครับและความเชี่ยวชาญของหุ่นยนต์ก็ยังเหมือนกับคลิปที่แล้วครับผมว้าว ก็นั่นแหละครับเพื่อนคือของจริงนะอันนี้คือตัวเลขของจริงเว้ยที่มาในอัปเดต 10.6 ตัวเลขบางอย่างก็เปลี่ยนไปของบางอย่างก็เพิ่มเข้ามาบางอย่างก็เอาออกไปซึ่งเอาจริงอ่ะโดยรวมมันก็ไม่ได้หนักหนามากนะซึ่งบางอย่างเว้ยมันดูเวอร์เกินไปเพื่อนๆที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้ไม่เอะใจบ้างเลยเหรอว่าแบบเฮ้ยมันดูเวอร์ขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องโดนเลยอาจจะอย่างของเก่าๆที่ได้เพิ่มเข้ามาผมก็ว่ามันก็โอเคหุ่นเก่าๆเนี่ยสาย support เนี่ยได้กันทั่วหน้าเลยแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างกับ nerf และ buff ใน 11.6 ที่เริ่มทำงานแล้วนะเพื่อนๆโดนตัวอะไรบ้าง <laughs> บางคนเนี่ยคือใช้หุ่นซ้ำกันเยอะๆอย่างใช้ test 3ตัว4ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็โดนกันซึ่งจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบในการใช้หุ่นซ้ำๆกันในโรงจอดเดียวเนาะกระจายความเสี่ยงครับผมใช้ตัวหนึ่ง2ตัวเต็มที่อ่ะพอแล้วนั่นเพื่อนก็มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมอย่าหัวร้อนกันมากล่ะเฮ้ย